เมื่อกี้เป็นมนุษย์เทโวมนุษย์สัพพมโน ตอนนี้พวกเจ้านี่ เป็นมนุษย์สเปโต มนุษย์สเปโตเป็นผีเป็นเปรต เห็นไหมพวกผีพวกเปรตที่เขาเลี้ยงเขาอะไรเลี้ยงอ่ะ เหล้าไหไก่ตัวทีนี้เจ้ากับจิตใจตกต่ำเป็นมนุษย์สเปโตเป็นผีเป็นเปรตค่ำมาเย็นมาเที่ยวแล้วต่อตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะ หากินไม่ได้นอนหลับหากินตะเหล้ามาตะเบียเจ้ากินเหล้าไหม โน่นไม่ถามผัวเจ้า เออตอนนี้หนูก็ได้ผัวเปรตแล้วแต่นะ ไม่ได้ด่านะเรื่องจริงฮะพวกเราพวกเบียร์เขาเลี้ยงผีเลี้ยงเปรตนะ ใช่ไหมเป็นมดสเปโต กลางค่ำกลางคืนเย็นมาหนูกินบ่ หนูเป็นคนหรือเป็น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 เปรต แม่นบ่เย็นมาเปรี้ยวปากเลยเนี่ยวันเกิดที่ สงกรานต์ที่ หลวงพ่อไปเห็นสงกรานต์บ้านหลวงพ่อโอ้นครสวรรค์เห็นเปรตทั้งนั้นนะ แต่มาบอกเป็นมนุษย์ไม่ใช่ โอ้ยมันกินตะเหล้ามาตะเบีย แต่เย็นมาค่ำมาเนี่ยโอ้ยสังสรรค์กันแล้วกัน เห็นไหม เนี่ยกินเหล้าตะเบียนะพวกผีพวกเปรตนะ ใช่ไหมเป็นมนุษย์แท้ๆแต่จิตใจตกต่ำเป็นผีเปรตเที่ยวจุดธูปดอกเดียวกราบผีกราบเปรต แต่พระเจ้าก็เราศาสนาพุทธอย่าไปจุดธูปดอกเดียวแต่เจ้าไม่ฟังอ่ะเป็นงานศพก็จุดธูปดอกเดียวไหว้ผีบูชาผีตอนนี้ผีเข้าตัวเองอ่ะ เย็นมาเปรี้ยวปากแล้วค่ะ ใช่ไหมเย็นมาเปรี้ยวปากแล้วทั้งหญิงทั้งชายค่ะเหนื่อยมา กูก็พากูกินเหล้าทั้งหญิงทั้งชายอ่ะ พอเศร้าใจมาทั้งหญิงทั้งชายกูกินเบียร์อีกอ่ะ พอเมียทิ้งทะเลาะกับเมียกูกินเหล้าอีกแล้ว พอเจ้าเนี่ยทะเลาะกับผัวผัวทิ้งกูกินเบียร์อีกอ่ะตกลงเจ้าเป็นผีหรือเป็นเปรตหรือเป็นคน เข้าใจบอกนี่มนุษย์ สายที่สองนะเป็นมนุษย์สเปโตครั้งแรกเป็นมนุษย์สเทโว ต่อไปมีอีกมนุษย์